ข่าวอเมริกาตอนนี้บรรยากาศเป็นอย่างไรหน้าหนึ่งฉบับเดลินิวเช้านี้นะจ๊ะ เช้านี้ฉบับเดลินิว ภาพบรรยากาศที่อเมริกาค่ะ คิดดูสิ มันเหมือนก่อการร้ายก่อจลาจลเหมือนกับอะไรเนี่ยแต่มันเป็นเหตุการณ์ที่เรียกร้องสิทธิให้กับจอร์จ ฟลอยด์เพียงแค่หนึ่งคนที่ถูกตำรวจเอาเข่ากดคอและตายเนี่ยนะคะมันบานปลายจริงๆเมื่อวานนี้นะคะภาพหน้าหนึ่งเดลินิวเขาบรรยายบอกว่ากระทรวงกลาโหมสหรัฐเนี่ยสั่งเครื่องกำลังพล 1,600 นายเนี่ย ปกติกำลังพล 1,600 นายนี่ไปทำอะไรบ้างสู้รบ เกิดความไม่มั่นคงตามแนวชายแดนการสู้รบการคุมกำลังอะไรต่างๆแต่นี่เอามาคุมอเมริกันชนกันเอง เมื่อวานนี้กระทรวงกลาโหมสหรัฐ สั่งเครื่องกำลังพลทหาร 1,600 นาย 1,600 นายพร้อมกับอาวุธครบมือด้วยนะคะอาวุธปืนจริงๆไม่ใช่กระสุนนะไม่ใช่กระสุนยางนะเห็นบอกอย่างนั้น แต่ก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่า มันก็มีทหารที่บอกว่าคือมีทหารบางส่วนก็ไม่เห็นด้วยที่จะแบบมาใช้กำลังปราบปรามอะไรเงี้ยเขาก็ไม่เห็นด้วยแต่อย่างไรก็ตามคำสั่งก็คือคำสั่ง เพนทากอนกระทรวงกลาโหมสหรัฐนะคะสั่งกำลังพลทหาร 1,600 นายพร้อมกับอาวุธครบมือเสริมกำลังกรุงวอชิงตันดีซีเมืองหลวงสหรัฐแล้วก็รอบนอกเตรียมพร้อมขั้นสูงสุดแล้วค่ะ หลังจากเหตุการณ์จลาจลบานปลายทั่วสหรัฐคุมไม่อยู่ นะคะสหรัฐเนี่ย ตอนนี้นะเมืองหลวงของอเมริกากรุงวอชิงตันดีซีมีกองกำลังเข้าไปดูแลแล้วแล้วก็ระบบการเตรียมความปลอดภัยขั้นสูงสุดแล้วนะคะ ขนาดนั้นเลยนะ และการเรียกร้องสิทธิของคนผิวดำค่ะ วันนี้ฉบับกราวกีฬาไทยรัฐพาดหัวหน้าหนึ่งใหญ่สุดนะคะกราวกีฬาไทยรัฐนะบอกว่านักกีฬาทั่วโลกเมื่อวานนี้โพสต์จอดำใน Facebook ของตัวเองขึ้นมา คือ Facebook เราจะโพสต์อะไรก็ได้ใน Facebook แต่ปรากฏว่านักกีฬาทั่วโลก โพสต์จอดำคือโพสต์ภาพสีดำหน้าจอของตนเองเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับคนผิวสี เรียกร้องการยุติการเหยียดผิว นักกีฬาชื่อดังจากทั่วโลกเมื่อวานนี้พร้อมใจกันเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับจอร์จ ฟลอยด์ ที่เสียชีวิตจากการที่ถูกตำรวจอเมริกันนะคะผิวสีขาวเนี่ยเอาเข่ากดคอแล้วก็เสียชีวิตขาดลมหายใจไป 5-7 นาทีบ้างก็บอกว่า 5-9 นาที เนี่ยแหละค่ะเช่น ไทเกอร์วูดอดีตนักกอล์ฟหมายเลขหนึ่งของโลกลูกครึ่งไทยอเมริกัน บอกว่าผมขอส่งใจถึงจอร์จ ฟลอยด์ ตอนนี้ทุกคนกำลังเจ็บปวด ผมเคารพการบังคับใช้กฎหมาย แต่เหตุโศกนาฏกรรมนี้ เริ่มจะล้ำเส้น เราแสดงความเห็นได้โดยปราศจากการเผาผมหวังว่าจะเป็นการชุมนุมที่สร้างสรรค์และความสามัคคีโดยปราศจากความรุนแรงอ๋อไทเกอร์วูดแสดงออกไทเกอร์วูดเขาพิมพ์เขาไม่ได้มีจอดำ ไทเกอร์วูดเขียนว่าเขาน่ะส่งกำลังใจให้กับจอร์จฟลอยด์นะแต่เขาไม่เห็นด้วยนะไปเผาบ้านเผาเมืองปล้นสะดมเขาไม่เห็นด้วย แล้วก็ ลูอิสแฮมิลตัน นักขับรถสูตรหนึ่งชิงแชมป์โลกของทีม Mercedes AMG เป็นแชมป์โลก6สมัย ได้แสดงจุดยืนกับการตายของจอร์จฟลอยด์ว่า ผมเห็นพวกคุณที่ยังคงเงียบอยู่บางคนเป็นดาวเด่นแต่พวกคุณกลับนิ่งเงียบท่ามกลางความอยุติธรรม จึงขอเรียกร้องนะคือเรียกร้องให้นักกีฬาเนี่ยออกมาเรียกร้องสิทธิกับจอร์จฟลอยด์ด้วยประมาณอย่างนั้นอ่ะก็ว่ากันไปค่ะอย่าว่าแต่บ้านเขาเลยบ้านเราดาราเมื่อวานนี้ก็ใช่ย่อย ดาราบ้านเราเมื่อวานนี้เดี๋ยวดูข้อมูลนิดนึงนะคะ ดาราบ้านเราเมื่อวานนี้นี่มีการเรียกร้องสิทธิกับจอร์จฟลอยด์ก็ไม่ใช่น้อยนะคะสังเกตแล้วเป็นดาราค่อนข้างจะแนวอินเตอร์ลูกครึ่งทั้งหลายแหละ นะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวดูข้อมูลนิดนึง เน่คนดังประเทศไทยเช่นปูปารยา ฮิวโก้จุลจักร เอมี่กลิ่นประทุม ชิปปี้ซีรินส่วนใหญ่จะเป็นลูกครึ่งนะคะค่ะแต่ที่เป็นแบบไทยๆแก้มเดอะสตาร์หรือแก้มวิชญานีก็ด้วยนะคะ ก็ส่วนใหญ่นะเป็นภาพจอดำกัน อันนี้ เนี่ยเป็นภาพจอดำกันใน Facebook เป็นภาพจอดำแบบนี้ เป็นภาพจอดำ คือเป็นจอดำหมดเลยแล้วก็อย่างเอมี่กลิ่นประทุมเนี่ย จอดำแล้วเขียนว่า I can't breathe I can't breathe คือเป็นคำพูดของจอร์จฟลอยด์ก่อนตายคือฉันหายใจไม่ออกแล้ว ซินดี้ศิรินยาเป็นภาพนี้นะคะไม่ใช่จอดำเป็นภาพพื้นขาว แล้วก็เหมือนกับเป็นต้นไม้ไว้อะไรแต่เป็นภาพขาวดำและเขียนว่า I can't breathe เป็นการเรียกร้องสิทธิกับคนผิวสี นะเต้กันตนา อุ้ยมีหลายคนจอดำเพียบเลยค่ะดาราเมื่อวานนี้ของบ้านเราเนี่ย นะจอดำกันเพียบเลยที่ Facebook ของเขา เยอะแยะเมธานีลูกเกดเมธินีนะคะค่ะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็ออกมาเรียกร้อง สิทธิให้กับคนผิวสีแล้วก็เรียกร้องสิทธิมนุษยชนให้กับคนผิวดำแล้วก็จอร์จฟลอยด์ด้วยนี่ก็เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นณตอนนี้นะคะแล้วก็ล่าสุดเมียของตำรวจที่ฆ่าจอร์จฟลอยด์ตาย เชื่อไหมคะเป็นคนลาว เป็นคนลาวไปอยู่อเมริกานะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะโอ้โห นี่ มีข้อมูลมาค่ะเมื่อวานนี้ภรรยาของเดเล็กชอวิน เดเล็กชอวินก็คือตำรวจที่เอาเข่าไปกดคอจอร์จฟลอยด์กระทั่งจอร์จฟลอยด์เสียชีวิตเนี่ยนะคะ หลังจากเดเล็กชอวินถูกดำเนินคดีอยู่นะคะ ปรากฏว่าล่าสุดนางเคลลี่ชอวิน สาว ลาว ที่เป็นสาวเชื้อสายม้งจากประเทศลาว แล้วก็อพยพไปอยู่ที่อเมริกา แล้วก็แต่งงานกับเคลลี่แล้วก็เคลลี่เนี่ยแต่งงานกับเดเล็กชอวิน นะเขาแต่งงานกันเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2553 แล้วก็ปรากฏว่า เคลลี่ชอวินเนี่ยเขาบอกเขารับไม่ได้นะ กับพฤติกรรมของสามีตนเองเธอคือเธอเห็นคลิปแล้ว เห็นคลิปที่ภาพสามีเธอเอาเข่าไปกดคอจอร์จฟลอยด์แล้วเธอบอกเธอรับไม่ได้นะ เธอตัดสินใจ ไปขอ ยื่นคำร้องถึงศาลแล้วขอให้มีการหย่า ขอให้หย่าขาดกับเดเล็กชอวิน โดยที่เคลลี่เนี่ยผู้เป็นภรรยาเนี่ยไม่เอาสินสมรสจากเดเล็กชอวินสักสตางค์แดงเดียวก็ไม่เอาเลย แค่ขอให้ศาลอนุญาตให้เธอเปลี่ยนนามสกุลได้เท่านั้นพอแล้ว เธอไม่อยากใช้นามสกุลชอวินแล้วรู้สึกมันเสื่อม และเธอก็รับไม่ได้และเธอก็เรียกร้องสิทธิกับจอร์จฟลอยด์ด้วย อย่าลืมว่าเคลลี่ชอวินเป็นสาวลาว สาวลาวเชื้อชาติของความเป็นเอเชียการที่เรียกร้องสิทธิของความเป็นผิวสีเนี่ยมันก็ค่อนข้างใกล้เคียงอยู่แต่ไม่น่าเชื่อเลยว่าอยู่กับสามีเคลลี่ชอวินบอกว่าที่จริงอ่ะเธอห่างกับสามีมาระยะเวลาหนึ่งแล้วเพราะเธอไม่ชอบพฤติกรรมบางอย่างของเดเล็กชอวินเธอห่างกับสามีมาระยะเวลาหนึ่งแต่พอเจอเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเธอไม่ลังรอเลยที่จะขอหย่ากับเดเล็กชอวินทำเรื่องถึงศาลขอหย่าไม่เอาสินสมรสจากเดเล็กชอวินเลยนะไม่เอาเงินจากผู้ชายเลยขอไม่ใช้นามสกุลผู้ชายพอแล้วค่ะ ทั้งนี้เคลลี่ชอวินนะคะเมื่อปี 2561 เคลลี่ชอวินเธอเคยไปประกวดนางงามมินเนโซตา เป็นนางงามประเภทสาวงามที่ผ่านการแต่งงานมาแล้ว แล้วเคลลี่ชอวินก็เคยคว้ารางวัลที่1มาแล้วด้วยนี่ หน้าตาของเคลลี่ชอวินสาวลาวที่เป็นเมียของเดเล็กชอวิน เมียของตำรวจผิวขาวที่เอาเข่ากดคอจอร์จฟลอยด์กระทั่งจอร์จฟลอยด์เสียชีวิตเป็นสาวลาวเป็นคนเผ่าม้งนะ อพยพนะคะกับครอบครัวไปอยู่ที่อเมริกา แล้วก็แต่งงานกับเดเล็กชอวินเมื่อปี 2553 นะ เคลลี่เนี่ยมีลูกติดนะลูกติดกับสามีเก่ามาด้วยนะคะ2คน นี่เดี๋ยวดูหน้าตาของเคลลี่ชัดๆสาวลาว นี่แหละจ้ะ ก็สวยสไตล์เอเชียนะ นะจ๊ะอ่ะตามนี้ค่ะก็